เรื่องแครอทไข่ และกาแฟ วันหนึ่ง ลูกสาวพร่ำบ่นถึงชีวิตอันแสนลำเค็ญให้กับพ่อฟังว่า เธอกำลังรู้สึกอับจนปัญญาที่จะจัดการกับชีวิต และปรารถนาที่จะยอมพ่ายแพ้ ด้วยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้และการแข่งขัน ประหนึ่งว่าเมื่อสางปัญหาหนึ่งเสร็จสิ้น อีกปัญหาหนึ่งก็ก้าวเข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญ ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นพ่อครัวจึงเดินนำเธอเข้าไปในครัว จัดแจงต้มน้ำในหม้อ3ใบ ด้วยไฟแรงจนน้ำเดือด เขาใส่แครอทในหม้อใบแรก วางไข่ลงหม้อใบที่สอง และตักกาแฟลงใส่ในหม้อใบสุดท้าย และปล่อยให้มันต้มไปเรื่อยๆ โดยไม่มีคำอธิบายใดเลย ฝ่ายลูกสาวรู้สึกหงุดหงิดและหมดความอดทน ทั้งยังสงสัยว่าพ่อกำลังทำอะไร 20 นาทีผ่านไป เขาก็ปิดเตาแก๊ส ตักแครอทมาวางไว้ที่ชาม นำไข่วางไว้ที่ชามอีกใบ และตักกาแฟไว้ชามสุดท้าย แล้วหันมาถามลูกสาวว่า ลูกเห็นอะไรบ้าง ลูกสาวก็เลยตอบไปว่า แครอท ไข่ กาแฟไงคะ เขาจึงขอร้องให้เธอสัมผัสแครอท เธอรู้สึกว่ามันนุ่ม แล้วเขาก็ให้ลูกสาวตอกไข่ แล้วเธอก็แกะเปลือกไข่ออก และพบว่าไข่นั้นได้ต้มจนสุก แล้วสุดท้าย เขาก็ให้ลูกสาวลองจิบกาแฟดู เธอยิ้มและลิ้มรสกาแฟอันหอมกลุ่นนั้น แล้วค่อยๆถามว่า นี่หมายความว่ายังไงคะคุณพ่อ พ่ออธิบายว่า เราได้กระทำต่อสามสิ่งภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน นั่นคือน้ำเดือด แต่ผลลัพธ์มันแตกต่างกัน จากเดิมแครอทที่ดูแข็งๆ และไม่โอนอ่อนผ่อนตาม พอผ่านการต้มมันกลับนิ่มและดูอ่อนปวกเปียก ไข่ซึ่งดูบอบบาง มีเพียงเปลือกบางๆคอยห่อหุ้มของเหลวภายใน แต่น้ำเดือดทำให้ของเหลวนั้นกลับกลายแข็งขึ้น ในขณะที่กาแฟกลับมีลักษณะเฉพาะตัวตลอดกาล เมื่อมาเจอน้ำเดือด น้ำต่างหากที่แปลเปลี่ยนไป แล้วลูกล่ะเป็นอะไร พ่อถามลูกสาว เมื่อความทุกข์มาเยือน ลูกจะเตรียมรับมืออย่างไร ลูกจะเป็นแครอท ไข่ หรือว่ากาแฟ แล้วคุณล่ะคะ แครอทดูแข็ง แต่เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากนานา ก็จะเฉาอ่อนแอ และสูญเสียเรี่ยวแรงกำลังไป หรือจะเป็นไข่ ซึ่งดูสามารถปรับสภาพได้ในตอนแรก จิตใจอันอ่อนไหว เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมาย หัวใจของคุณจะหยาบกร้านและแข็งกระด้างขึ้นหรือเปล่า แม้เปลือกภายนอกของคุณจะยังคงเดิม หากหัวใจและจิตวิญญาณของคุณ มันปวดร้าว และได้แปลเปลี่ยนเป็นความแข็งกร้าว หรือเหมือนเมล็ดกาแฟ เมื่อเจอน้ำเดือด ซึ่งทำให้เจ็บปวด แต่ในอุณหภูมิที่สูง กาแฟกลับมีรสชาติที่ดีขึ้น หอมกลุ่น และน่ารับประทาน หากคุณเป็นดังกาแฟ เมื่อถึงภาวะที่เลวร้ายที่สุด นอกจากคุณจะสามารถจัดการชีวิตคุณได้แล้ว คุณยังสามารถทำสิ่งรอบข้างให้ดีขึ้นได้ด้วย
ฉันต่อเรือด้วยหัวใจ เตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที คลื่นลมนั้นรุนแรงรู้ดีแต่เสียงหัวใจที่มีบอกฉันให้ลองออกไปเผชิญกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝันต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที ในบางครั้งมันต้องเสี่ยงแม้รู้ว่ามีเพียงเศษเสี้ยวที่จะสมหวัง แต่หากเสียงหัวใจร้องดังเกิดมามีเพียงหนึ่งครั้งลองใช้ครั้งหนึ่งกับฝันให้มันได้รู้ หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝันต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
มีใครเคยบอกไว้ ว่าอย่าอยู่อย่าง อยาก เลือกแล้วต้องมองให้รู้ แม้คลื่นลมจะแรง จะขอนำเรือไปสู่ ต้องมองให้รู้กันไป
หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที